สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ Edwin นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมอยู่กับเก้าอี้แบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วกัน อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่พูดชื่อยี่ห้อแล้วกัน แต่ว่าผมเชื่อว่าคนดูน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมแค่เป็นผู้ใช้งานแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมอยากรีวิวเก้าอี้ตัวนี้จัง คิดว่าเป็นโน้ตฮาวแล้วกันให้กับคุณผู้ชมที่คิดว่าเฮ้ยอยากจะซื้อเก้าอี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสักแบรนด์หนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าที่จะซื้อเก้าอี้ gaming มางั้นผมขอรีวิวสไตล์แบบผมเลยนะ ตามแบบว่าตามภาษาความเข้าใจแบบผมผมจะไม่ใช้แบบศัพท์แบบทางการอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องเก้าอี้บ้างนักนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเคยนั่งเก้าอี้แบรนด์ gaming มาหลายแบรนด์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ผมนั่งและผมเลือกใช้ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมชอบความเจ๋งของมันนะมันมีความเจ๋งอยู่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะแปลกดี ผมนั่งเก้าอี้ gaming มาหลายแบรนด์มากผมไม่เคยเจอแบรนด์ไหนที่เขาทำอย่างแรกเลยนะ ผมเจอตรงเนี้ยผมชอบมาก มันเจ๋งสำหรับผมมากมัน Amazing มากเขาจะมีตรงนี้มาให้ครับ ปั๊บเราพอเราหมุน บริเวณตรงเนี้ยมันจะแอ่นขึ้นมา นี่ตรงนี้ตรงด้านหลังนี้นะรองรับหลังเราตรงนี้เหมือนกับแอ่นมาโดยที่ปกติเวลาเรานั่งเก้าอี้ใช่ไหมครับหลังเราอะบางทีหลังเรามันค่อมหรือว่าอะไรก็ตามมันจะแอ่นมารับไม่ได้ใช่ปะ เราก็หมุนตรงนี้ ปั๊บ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 พอมาสุดปั๊บบริเวณนี้มันจะแอ่นขึ้นมา รับบริเวณช่วงหลังตรงนี้เพื่อไม่ให้เราเมื่อยผมนั่งเก้าอี้มาหลายแบรนด์นะผมแทบจะไม่เจอเลยอะที่ทำแบบนี้ส่วนตัวเก้าอี้ทั่วไปเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือปรับขึ้นสูงต่ำนะครับสูงต่ำตรงนี้ได้ แล้วก็กดตรงนี้เอียงซ้ายเอียงขวารับมือ รับข้อมือเราเวลาเราวางข้อมืออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนด้านข้างก็คือจะมีตรงนี้ให้เพื่อเวลาเราเอียง กดหน้าหงายหลังหน้าขึ้นหรือว่าแอนหลังสุดนะมือเอียงสุดๆได้ประมาณนี้ แล้วต้องบอกก่อนว่าเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นไซส์กลางนะครับคือรุ่นมันมีชื่อว่าประมาณไททันมั้งรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงประมาณ 130-140 โลโดยประมาณนะเขาก็ไม่ได้ระบุเป๊ะๆมาหรอกเว้ยแบบโหแม่งถ้าเกินแล้วมันจะหักหรือว่าอะไรเพราะว่าจากที่ผมดูแล้วเนี่ยของเขาค่อนข้างจะคุณภาพอยู่นะสำหรับแบรนด์นี้นะเก้าอี้ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนประกอบเองนะครับประกอบเองคนเดียวเลย แล้วซึ่งตั้งแต่กล่องวัสดุทุกอย่างนะครับผมต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างจะคุณภาพอยู่คุณภาพเลยแหละ รู้สึกว่ายี่ห้อนี้ถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีขายในไทยนะครับไม่มีขายในไทยเลย ถ้าอยากจะได้ต้องสั่งซื้อผ่านทางเว็บต่างประเทศเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีปรับความสูงได้คือตรงนี้เนี่ยปรับความสูงได้ไม่ใช่ที่ล็อกอันนี้คือล็อกอันนี้คือล็อก เนี่ยล็อกมันไว้นะครับแล้วก็ปรับความสูงอยู่ฝั่งนี้ นี่ เป็นไงเฉียบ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 นะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมว่าค่อนข้างโอเคว่าตัวผ้าด้านข้างเนี่ยเป็นผ้าเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับกำมะหยี่สองข้าง แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนัง นะครับแล้วก็นี่เป็นลาย limited edition นะครับลาย OG International ที่แข่ง .A2 นะครับแต่ผมซึ่งบอกก่อนว่าตัวผมเองอะผมไม่ได้ดู .A หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมแค่ชอบสีนะครับแค่ชอบสี
นะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นทำมาเพราะ double แชมป์ไง
ใช่ใช่แล้วคือมันเป็นแชมป์ที่เขาได้ TI 2แชมป์ด้วยมันจะมีโล่เป็นโล่ตา TI อยู่นี้
ตรงนี้โง่เอจิสโง่เอจิส
เรียกโล่เอจิสอ๋อโล่เอจิสแต่มันคือไอ้นี่นี่ถ้วยรางวัล TI ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะสองอันเขาก็เลยแปะไว้ว่าเออเนี่ยเขาทีมเนี้ยเขาได้ แชมป์โลกของ .A 2 ปีซ้อนติดติดกันเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นลายของเขาเองนะครับจะถามว่าผมรู้จักไหมผมรู้จักแค่คร่าวๆแต่ผมไม่ได้แบบดู .A อะไรจริงจังหรอกผมชอบอย่างเดียวคือผมชอบที่มันเป็นสีน้ำเงิน ผมรู้สึกว่ามันเป็นสีถูกโฉลกกับผมนะครับตั้งแต่สี AA หรืออะไรก็ตามผมเลยชอบเลยเอาเป็นสีนี้เพราะว่าโลโก้ของตัวเองก็เป็นสีนี้ผมรู้สึกว่าสีนี้มันถูกโฉลกก็เลยเอาสีนี้มานี่ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าราคามันค่อนข้างจะแอบสูงนิดนึงนะเพราะว่าปกติเก้าอี้ตัวนี้ในไทยอะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเก้าอี้ gaming นะเราจะหาซื้อได้ในราคาประมาณ 14,000 12,000 หรือประมาณหมื่นต้นๆนะครับแต่ซึ่งตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันอยู่ที่ 14,000 กว่าๆนะครับบวกค่า VAT ค่าอะไรชิปปิ้งหรืออะไรของมันเนี่ยจากต่างประเทศอะอีกประมาณ 3,000 กว่าบาทตกตัวนี้ผมซื้อจากนู่นนะแค่สั่งซื้อนะประมาณ 17,000 18,000 หลังจากพอเขาเดินทางมาทางเรือจากเรือส่งมาหาผมโดนอีกประมาณ 5,000 บาทนะครับค่าขนส่งจากนู่นมานี่อีกประมาณ 5,000 รวมไปเสร็จทั้งสิ้นประมาณ 23,000 24,000 ปลายๆครับค่อนข้างจะแพงมากๆเลยจริงๆเอาจริงเพื่อนผมมันมาแนะนำมาอีกทีแล้วซึ่งพอผมได้ใช้เองแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบจริงๆครับชอบมาก
เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหน
เพื่อนมีอยู่คนเดียวครับที่ชอบป้ายยาทำตัวเป็นเซลล์ขายของทั้งที่แบรนด์เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์มันไอหัวเห็ดมีแม่งคนเดียวแหละทุกอย่างยันเกมยันกระทั่งเกมทุกอย่างอย่างที่ใครอัปเดตอยู่ตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าผมเล่นเกมกับมันตอนนี้เป็นยังไงนะครับเสียตังค์เป็นว่าเล่นโอ้ทุกวันเนี่ยแหละเพราะแม่คนเดียวเนี่ยก็อีกเนี้ยมาเลยตกมา 23,000 24,000 นะครับใครฉะนั้นใครที่สนใจหรือว่าอยากซื้อก็ลองไปหาข้อมูลเอาดูแล้วกันต้องบอกก่อนว่านี่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะผมแค่อยากจะเป็นโน้ตฮาวให้กับคนที่เพิ่งเข้าวงการเกมหรือว่าคนที่อยากซื้อเก้าอี้ gaming สบายๆสักตัวหนึ่งแบรนด์นี้ ผมแนะนำแม่งเจ๋งจริงคุณภาพด้วยนะครับไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเจอกันครับ